ค่ะก็ก็ถือว่าก็อยู่ในฟอร์มช่วงหลังๆค่ะว่าเซตแรกยังมีอาการตื่นเต้นอยู่นิดนึงค่ะแต่พอเซตแรกช่วงหลังแล้วก็เริ่มปรับตัวได้ดีขึ้น
ค่ะก็วันนี้ลงเล่นแมตช์แรกในรอบเกือบเกือบสิบเดือนเหมือนกัน ก็อย่างที่พี่ป้อบอกค่ะ ช่วงแรกก็รู้สึกตื่นเต้น รู้สึกว่ายังคุมตัวเองได้ไม่ค่อยดีค่ะ แต่พอเริ่มตั้งสติได้เริ่ม เริ่มคุ้นชินกับสนามมากขึ้น หรือเริ่มอะไรเห็น เริ่มแบบเล่นได้ตามแผนมากขึ้นที่วางเอาไว้ค่ะ ก็ทำให้เกมไหลลื่นขึ้นในทันในตอนเซตที่สองและเซตที่เซตที่หนึ่งและเซตที่สองตอนช่วงท้ายอะค่ะ ก็เลยลื่นขึ้นเยอะ ค่ะก็น่าจะเป็นสภาพจิตใจของเราสองคนค่ะ คือในในเกมแรกคือเกมแรกของเราคือแบบยังยังขาดขาดเกินเกินยังรู้สึกยังไม่นิ่งอะค่ะกับเกมก็หนูว่าเรื่องนี้ค่ะเรื่องเทคนิคต่างๆหนูคิดว่าพวกเราสองคนพร้อมอะค่ะค่ะก็อาการบาดเจ็บค่ะคือไม่ไม่ได้ร้ายแรงอะไรค่ะแค่แผลถลอกธรรมดาเหมือนในช่วงเกมแรกค่ะคือเออยังตื่นเต้นยังแบบยังเกร็งทำให้ขามันผิดจังหวะไปแล้วก็พุ่งลบไปพุ่งล้มไปตีค่ะจริงๆไม่ได้รบกวนไม่ได้บาดไม่รบกวนอะไรกับ performance ค่ะ
ค่ะก็ก็ทำเต็มที่ทีละรอบค่ะแล้วก็ก็ตั้งไว้รอบแปดค่ะ
ค่ะค่ะก็อยากจะฝากแฟนๆแบดมินตันช่วยเชียร์เอิร์ธแล้วก็พี่ป้อแล้วรวมถึงนักกีฬาทีมชาติไทยทุกคนค่ะพวกเราก็จะตั้งใจทำผลงานให้ดีที่สุดค่ะ